อีกหนึ่งต้นไม้ที่เมื่อก่อนมีเยอะแต่เดี๋ยวนี้เหลือน้อยแล้วแต่ยังไม่รู้จักชื่อ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับต้นไม้ต้องถามมาอีกแล้วครับอ่ะ ใครรู้จักบ้าง แวะมาหน่อยครับ ใช่แล้วครับ มาสอบถามความรู้ ของพี่น้องกันอีกแล้วครับใครรู้จักนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอก คือต้นไม้ชนิดนี้ครับนี่ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย คือเดิมทีเนี่ย ต้นไม้ชนิดนี้ผมเจอบ่อยนะครับ ส่วนมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาไปเดินป่านะครับ ป่าดิบอ่ะหรือว่า ถ้าเป็นบ้านเราภาษาใต้เขาเรียกว่าป่าแก่นะครับ ก็จะเจอ ไม้พวกนี้กระจัดกระจายอยู่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในที่ร่มนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆที่เป็นป่าดิบแล้ว ด้านล่างโปร่งนะครับ ก็มักจะเจอเจ้าไม้พวกนี้ แต่ต้นใหญ่ไปเนี่ยไม่รู้มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะ แต่ถ้าดูลักษณะรูปพรรณสันฐานแล้วพี่น้องครับ ก็เป็นต้นไม้น่าจะจัดอยู่ในประเภทไม้เนื้อ ไม่ถือว่า เป็นไม้เนื้ออ่อนนะผมว่า น่าจะเป็นไม้เนื้อประมาณปานกลางนะครับผมมาดูใบกันหน่อยครับ ลักษณะใบนะก็จะเป็นใบประมาณใบบางๆนะ แล้วก็ หากเราคลำเนี่ย ด้านบนของผิวใบเนี่ยจะออกลื่นๆนะครับนะ ไม่ถึงกับมีมีขนนะครับด้านล่างก็ไม่มีขนครับ นี่ไงครับ เวอร์ชั่นใหญ่มาขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นไม้ไม้ป่านะครับพี่น้องครับ ที่เมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกครับ ผมก็เจออยู่บ่อยๆนะครับ ในฝั่งของ ในป่านะครับตอนเดินป่าสมัยก่อนนะครับ เนี่ยต้นนี้มัน โอ้มีรูพรุนเยอะเลยนะครับ นะ มันเป็นแบบนี้แหละครับนะตอนเจอในป่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่คือผิวลำต้นนะครับ พี่น้องดูครับ พี่น้องท่านไหนพอที่จะรู้จักชื่อนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ มาบอกกันได้นะครับ หรือว่า พอเราเรา <laughs> นะครับ เราเราชื่อ ผมจะได้เข้าไปค้นหาในระบบ ลองดูว่ามันไปตรงกับต้นไม้ชนิดไหนนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ พอมีใครที่จะ รู้จัก นะชื่อ หรือว่าเราเราบ้างครับนะ ก็ถ้าหากว่า ใครรู้จักก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ ลองดูก่อนครับนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปหาข้อมูลนะครับ เมื่อก่อนนะเวลาเราเจอตามในป่านะครับ ต้นไม้เหล่านี้ มันมักจะมี ลักษณะของอะไรบางอย่างครับที่มันคล้ายกับเส้นผมนะครับ สีดำๆนะ ยาวๆเหมือนเส้นผมเลยครับนะ มันชอบมาเกาะอยู่ที่แถวบริเวณขั้นขั้นของใบมันนะนะ มันมักมักจะมีนะตามตามในป่านะครับ แต่เนี่ย มาอยู่ในสวนยางเนี่ย ไม่ค่อยได้เห็นนะครับไอไอเป็นเส้นยาวๆเหมือนเส้นผมนะครับ มันมักชอบเกาะชอบเกาะอยู่กับต้นไอ้เจ้าพวกนี้แหละครับทีนี้นะครับ ที่มันอยู่ในสวนยางเนี่ยที่เราไม่ได้เห็นต้นโตของมันนะ ก็เพราะว่า พอถึงสุมตางป่านะครับเนี่ย ต้นประมาณนี้ครับ ส่วนใหญ่ว่าต้นประมาณนี้ เนี่ยมันก็ใกล้จะถึงนะฤดูถางป่าอีกแล้วนะเนี่ยรอฝนมานะครับ พอฝนตกสักหน่อยเดี๋ยวก็ได้ถึงฤดูถางป่าที่นี่เรียบร้อยนะมันก็โดนควันอีกเห็นไหม พอมันถูกฟันไปฟันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เรียบร้อยมันตายนะครับทีนี้มันมันไม่แตกขึ้นมาแล้วนะครับ แต่นะถ้าเราเว้นไว้อย่างนี้ผมเนี่ยตั้งใจเว้นไว้สักประมาณสักสามสี่ห้าต้นนะลองดูนะครับว่ามัน โตขึ้นไปจะเป็นเช่นไรนะครับแต่ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่ไม่รู้จักชื่อนะครับพี่น้องท่านไหนนะพอที่จะรู้จักก็คอมเมนต์เลยครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ playlist ต้นไม้ต้องตามนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วแล้วไว้พบกันใหม่ครับ ในคลิปและ playlist ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ